สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคน ที่รับชมในช่องนี้นะฮะ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนในเรื่องของการ อบรมออนไลน์นะครับ ที่กำลัง เพื่อนๆกำลังทำกันอยู่ในตอนนี้นะครับ เห็นทำกันเยอะเลยนะครับ ก็เลยจะมาสอน สวัสดีครับ ก็เลยจะมาสอนนะครับ ที่รับชมในช่องนี้นะฮะ ใน คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนในเรื่องของการ อบรมออนไลน์นะครับที่กำลัง เพื่อนๆกำลังทำกันอยู่ในตอนนี้นะครับเห็นทำกันเยอะเลยนะครับก็เลยจะมาสอน นะครับ โอเคครับ สำหรับการ อบรมออนไลน์นะครับ เรื่องดิจิทัลนะครับ ซึ่งก็เป็นการอบรมเกี่ยวกับ ความรู้ความเข้าใจทักษะด้านการเข้าใจดิจิทัลนะครับ ซึ่งนะครับ การประเมินด้านการความเข้าใจของดิจิทัลเนี่ยนะฮะเป็นแบบ ทดสอบนะครับที่ เป็นแบบทดสอบ สักครู่นะครับ ซึ่งแบบทดสอบนี้นะครับเป็นแบบทดสอบที่ได้รับ การออกแบบจากมหาลัยมหิดลเลยนะครับภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้ดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อสังคมนะครับของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเกษตรเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ซึ่งนะครับการ อบรมออนไลน์นะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ซึ่งเราก็จะเข้ามาในเว็บนี้เลยนะครับ ก็จะเจอหน้า เว็บการประเมินผลทักษะ ด้านการเข้าใจดิจิทัลนะครับ ส่วน ลิงก์นะครับของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ ล่าง ใต้คลิปนี้นะครับคุณครูที่เข้ามาชมเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้ามาแล้วก็คลิกลิงก์เข้ามาในหน้านี้ได้เลยนะครับ แบบประเมินนี้นะครับมีเกียรติบัตรให้ด้วยนะครับ เกียรติบัตรตรงนี้นะครับก็จะสามารถนำไปเป็น ผลงานนะครับ เก็บไว้ในการประเมินได้ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับออกโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 42 นะครับ นครสวรรค์ อุทัยธานีนะครับ คนที่ลงนามให้ก็คือรองผู้อำนวยการเขตเลยนะครับ การทำก็ง่าย ๆนะครับสำหรับคุณครูที่ ยังไม่เคยทำนะครับ ก็ดูตามผมไปด้วยนะครับ เราสามารถทำได้จากโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หรือว่า iPad หรือแท็บเล็ต แบบต่างๆ ได้เลยนะครับ ขอแค่มีลิงก์นี้นะครับ การทำเริ่มยังไงนะครับ เข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะ เห็น ตรงสีฟ้าเนี่ยครับ เขียนว่าเริ่มทดสอบทักษะดิจิทัลนะครับ ก็เข้าไปในนี้นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเขาก็จะบอกเรื่องของ เนื้อหาที่ประกอบไปด้วย 9 เรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าอ้างอิงนะครับจากหลักสูตรการเข้าใจดิจิทัลของมหาลัยมหิดลเลยนะครับ ซึ่งก็ เป็นตัวที่การอบรมที่น่าเชื่อถือนะครับ อันดับแรกนะครับที่จำเป็นเลยนะครับ เราต้องกรอกอีเมลไปก่อนนะครับ อีเมลเนี่ยนะครับจำเป็นต้องกรอกเพราะว่า เขาจะส่ง เกียรติบัตรนะครับ เป็นไฟล์ PDF เนี่ยมาทางอีเมลเรานะครับ เราก็กรอก อีเมลนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะรับเกียรติบัตรทางเมล นะครับ โอเค พอกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลิก ถัดไปนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้ ลง กรอกชื่อนะครับ ชื่อเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่พยายามดูชื่อให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ชื่อตรงนี้เนี่ยจะไปออก อยู่ที่เกียรติบัตรเรา นะครับ ถ้าชื่อผิดมันก็จะผิดไปด้วยนะครับ ดังนั้นดูให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับก็ลงที่สังกัด ชื่อโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอะไรนะครับ เราก็กรอกชื่อโรงเรียนไป นะครับ แล้วก็จังหวัดนะครับ ก็ลงไปเรียบร้อย ก็กดถัดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีแบบ วัดประเมินอยู่ 40 ข้อนะครับ ซึ่ง 40 ข้อเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหน้าเป็นหน้าอยู่หน้าละ 10 ข้อประมาณ 5 หน้านะครับ เราก็ทำตามตอบคำถามนะครับ โดยมีช้อยให้ 4 คำถาม 4 ช้อยนะครับ แต่ละข้อนะครับ เราก็ประเมินนะครับ แล้วก็เลือกตอบตามนี้นะครับ ตามความเข้าใจนะครับของเรานะครับ ซึ่งนะครับก็ต้องทำให้มันถูกเขาในเกียรติบัตรเนี่ยนะครับ เขาจะอธิบายถึง เขาจะบอกถึงด้วยว่าเราได้คะแนนประมาณเท่าไหร่นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เขาจะบอกเราด้วยนะครับ ดังนั้นก็ทำให้มันถูกต้องนะครับ ตัวนี้ผมทำแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้เกียรติบัตรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ นี่จะทำไปเร็วๆนะครับ โดยที่ไม่ต้อง สนว่าถูกต้องหรือไม่ถูกนะครับ เพื่อทำให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปแบบนี้นะครับเฉยๆนะครับ ติ๊กไปแบบนี้นะครับ หมดหน้าแล้วก็คลิกถัดไปนะครับ ก็เหมือน แพลตฟอร์มนี้ก็อยู่ในแพลตฟอร์มของ Google นะครับ เราก็สามารถที่จะ สร้างแบบฟอร์มนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่นี่นะครับเป็นแบบฟอร์มที่สร้างมาไว้ให้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปอบรม นะครับ นะครับ แล้วก็ติ๊กไป นะครับ พยายามอ่านดีๆนะครับ บางข้อก็เป็น เกี่ยวกับความรู้นะครับ ที่ลึกพอสมควรนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเรา มีความรู้มีทักษะในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะมาทำให้ เพื่อนๆดูเฉยๆว่า ทำยังไงนะครับ ตัวนี้ผมพอทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะประมาณที่หน้านี้นะครับ เขาก็จะให้ตรวจสอบอีเมลนะครับ ซึ่งถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็ คลิกไม่ต้องการแล้วก็กดหน้าถัดไปเลย นะครับ ทีนี้นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วเขาก็จะให้ส่งนะครับ ส่งคลิกส่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ส่งอีเมลไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะส่งเมลมาให้เรา นะครับ ทีนี้นะครับเมลเข้าที่ ที่เมลเราเนี่ยนะครับ2ฉบับนะครับ ฉบับแรกเนี่ยก็จะเป็นเมล ที่เกี่ยวกับ การทำ ข้อสอบของเราว่าเราทำไป กี่ข้อยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ทำไปกี่ข้อยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะบอกตรงนี้นะครับว่าเรา ตอบข้อ1ถึง40ข้อเนี่ยเราตอบข้อไหนบ้างนะฮะอันนี้อีเมลแรกนะครับทีนี้ อีกประมาณ10นาที10ถึง20นาทีเขาก็จะส่งนะครับ ไฟล์เกียรติบัตรมาให้เป็นไฟล์ PDF นะครับ เนี่ยส่งมาแบบนี้เขาก็จะได้ เราก็จะได้เกียรติบัตรนะครับโดยมีชื่อตัวเองนะครับแล้วก็ออกให้แล้วก็มีลายเซ็นของ รองผู้อำนวยการ เขตการศึกษาเขต42ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลอง เข้าไปอบรมดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราหยุดเพราะเหตุพิเศษเนาะนะครับเราก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มาแนะนำเพื่อนๆเท่านี้นะครับเพื่อนๆที่สงสัยไม่เข้าใจอันไหนเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ